สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณก้อยได้มานี่ครับ
มื้อนี้พ่อนะพามากลกอยอีกแล้วครับ
ก้อยใส่ข้าวสากบาทนี่
รอบนี้รอบบุญข้าวสากครับ มีคนกับมาคือกัน เราฟานนี่คนครับ
จ้า สวัสดีจ้า
มาอีกแล้วเด้อครับมาขุดกอย
นี่ หัวก้อย ว่ามันรุ่นใหญ่นี่รุ่นพอดีงาม
รุ่นพอดีงามครับ
นี่แหละจังยกใส่ฝานไง
พอดีงาม
พามาปลาใหม่ครับวันนี้ เสียงห้องจอดๆอยู่นี่แมงแมงข้ามครับ ได้แมงข้ามมาบางอย่างนี่ และได้ได้เยอะนี่แหละ อยู่ในดิน หลายปานนี้ละหัว
ปลูกไปอีก
ปลูกไว้ให้มันเกิดใหม่ครับ มื้อนี้ได้รุ่นหัวหน่อยเนาะมื้อนี้
นี่แหละก่อยงาม มันบ่หัวใหญ่มันฝานบ่ลงเด้ก่อยรุ่นนี้ หัวใหญ่ๆมันอยากเป็นน้ำตัว
ก้อยไข่ครับ ขังโพดปัวครับเครือนี่ ถึงแล้วบ่พอ
เยอะเท่าไหร่ได้ละ อืม ตั้งไงอยู่ที่ละ
อืม
เออคือ
ตั้งอยู่เทิงโพนปวก ได้อยู่มีสองเครืออยู่ข้างกันครับ
เออนั่นคืออะไร โอ้
เบิ่งตอนขุดแล้วก็เบิ่งตอนฝานนี่คือเก่า เดี๋ยวคนสิบอกสูตรเฮ็ดกอย นี่แหละครับเริ่มแต่เริ่มแต่ขุดเนาะ
แมน
บอกสูตรติดตามไว้เลยครับ บอกสูตรฝานแล้วก็บอกสูตรมัก เพิ่นถามหลายอยู่ว่าคันอยู่บ่แต่ก็บ่คันนี่เนาะ
บ่ขั้นบ่ขั้น
บ่คัน
มันสิใส่เกลือหลายๆ
ตอนเฮาเฮ็ดนี่แหละบ่คัน โอ้ยอันนี้ ออกเป็นหัวเป็นหัวเลยนี่ หัวพอดีฝานงามๆตัวนี้
แมน
เดี๋ยวพ่อใหญ่นะงาอันนั้นออกอีกจักหน่อยอยู่ดอกตอนไงมันจะห้ามพอดี
แนวฝานบ่
ตอนหน่อยตอนแหลบหลายมันขี้ลายมันอัน
อ่าได้แล้วครับอันนี้
นั่นโพด ตอนใหญ่ๆมันจะเหนียวดี จืดแห้งแซ่บได้ตอนไงก่อย
แล้วก็ ต่อมาอันนี้เอา นี่ละมันเอาง่าย ตั้งเทิงโพนปวกเลยครับ
แม่น
อือหัวใหญ่จุกัน
แต่หั้งบ่คือ ไปขุดอยู่เทิงโนนพู้นเดะ
แม่น
ก่อยไข่เนาะป้าก่อยไข่อันนี้
อืม ปลาก่อนมีแต่หัวใหญ่อันปลานี่ รุ่นมินิครับ
ฟังอีกกันพันไงปันได
เหลืองๆ
มีหัวเดียว
แม่งอันนี้สิเก่งอยู่มันได้กินก่อยได้
เหลืองงาม
อืม หัวน้อยๆแล้วไปฝากฝาดถ้าเชียงฝาดเฮาจ้อยๆเอาโลด
อืม
อืมก่อยไข่ตัวนี้
ได้แล้วครับ
เหลืองงาม
นั่น สามสี่หัว นี่ สี่อยู่ นั่น
เงานี่ขึ้นง่ายครับ
ไหว
สี่ครับมานี่
สี่
ถมไว้มันเกิดใหม่อีก ได้แล้ว
มีคนมาลอกมาเนี่ย บ่แม่นกกสารแม่น
ก่อยหัวน้อย นี่นะพอดีฝานงาม ล้างก็ง่าย <laughs> รอดกรอดใส่น้ำไหลโลด ล้างออก จับถูสองบาทสามบาท ก็แล้วหัวหนึ่ง
ลูกน้องก็มานอนเฝ้าครับ
เอาละขาเนาะ
น่า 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 ว่าแบบนี้
ปล่อยหัวหน่อยหลอกง่ายดี หัวใหญ่ๆพันจับพลิกหน้าพลิกหลังอยู่
ได้แล้ว ขุดไปเรื่อยครับ ขุดแล้วยายพลก็สิไปฝาน ล้างฝาน
ฟานมืออื่นว่าได้เด้ก่อย ก่อยข้างคืนมัน ไปแซ่กับว่าอยากเข้าเกลือพร้อมเด้อพี่น้องเอ้ย
ต้องฝานภายในมื้อนี้
อืมเฮ็ดให้ในไพ่มือนี้ให้มันเบิด ก่อยแข็งแข็งก่อยข้างคืน
นี่นะก็มาอีก
มีเห็ดเก็บกะพาพี่น้องมาขุดก้อย เหลืองงามเนาะ
แม่น
อืม
มันจะเป็นกอยไข่หัวเหลืองๆหน่อยๆนี่
พูดนะ
แต่หัวใหญ่ๆเนาะ
ดูเว้ยวางนี่ไงอยู่
นี่ก็ก้นมาได้โดนเติบแล้วครับ ได้หลายเติบแล้ว
อืม ไข่อยู่ที่หัวก้อยวางเห็นจะก้อยไข่ดิ
พอได้หลายเติบก็สิไปล้างฝานครับอันนี้
เป็นดาบ่มาใส่แล้วเหมือนนี่ <laughs> ค่าโรงเรียน
อืม
อืมว่าสิพาหลานมาว่างหันกับสันฝนบ่
อืม
เศร้าตกจักเทียงึม
ฝนหึม ฝนดี
ดีคักอยู่ปีนี้ <laughs> เพิ่มเพิ่มดีคัก
ได้แล้วครับ บัดนี้กลับไปพ้อกัน บัดฝานครับบัดนี้บัดล้างฝาน
พาพี่น้องไปล้าง ได้แล้วก็ไปล้างฝาน ฝานอยู่น้ำพุ่นละ เอาหัวมันเมียฝานบ้านกับพนัก ก่อยกับแม่งปั่นหัวมันมันเกี่ยวเนาะ
ผลงานมื้อนี้ครับ ได้สามกระสอบ
ย่อขึ้นไว้อยู่บ่
จั่งไปเบิ่งยามฝานครับบัดนี้
มาหาบคือเก่าละเด้ก่อยบาทนี่นัก
อืม
<laughs> จะล่อยู่เอา
เอาเอา
เอาเอาคือสิเฝ้าไปก่อนเถอะ
เหยียบไว้เหยียบไว้
ได้หม้องล้างใหม่ครับมื้อนี้ มาเฮ็ดหม้องใหม่
<laughs> น้ำบ่คุณคือเก่าเด้
รอบก่อนบ่คักใจว่าซั้น
อือบ่คักใจ
รอบนี้น้ำใสดีครับ อืม พู้นนะ
ล้างถุงก่อน
เต็มเลยครับ กอยมื้อนี้ก็หัวบ่ใหญ่ครับ รุ่นมินิ รุ่น
จะปล่อยไข่ได้หลาย
พอดีพอดี ก็สิฝานครับเฮ็ดแล้วก็สิฝาน
นี่แหละจังฝานไง
รอติดตามได้เลยครับ จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เดี๋ยวสิล้าง ซอยเพิ่นล้าง อุปกรณ์ อุปกรณ์ฝานก็เตรียมมาแล้วเรียบร้อยครับ
ฝานเอาแตะเสร็จมันเนี่ย
อืม
นัก
เดี๋ยวสิล้างงามงามแล้วก็
ได้คนที่เป็นคนฝาน
ฝาน ฝานให้เบิ่ง บอกสูตรพร้อม
อืม
บอกสูตรฝาน เฮ็ดจั่งใดมันจั่ง เส้นอ่อนเส้นงาม
ล้างน้ำใสๆนี่ ล้างน้ำขุ่นบ่เข้าท่าปานใดวะ
ต้องล้างหม้องใสๆครับ
อืมบ่งาม นี่ พี่น้องเบิ่งก็สิบ่งามคือกัน <laughs> นี่พี่น้องสิอ่อนซ้อนอยู่นี่ น้ำใสงาม
ล้างหม้องน้ำตกน้อยนี่ล่ะ
อืม
เบิ่งกอย เบิ่งหัวกอย
หม้องนี้มันมันหลายอยู่น้ำอยู่ไสก็ได้ไหลเบิดทุกห้องแล้ว
หัวรุ่นนี้ฝานง่ายว่าซั้นเดะเพิ่นว่า
อืมเอารุ่นนี้ล่ะจั่งฝานง่าย หัวใหญ่ๆจับไถยาก หัวน้อยๆไถเฉยๆเอาโลด
เดี๋ยวก็สิ
ล้างกอยก่อนบ่
ทำหน้าที่
กินข้าวก่อน
ล้าง
กินข้าวก่อนเป็นหยัง
เที่ยงเลยได้หรอ
อือ
อืมเที่ยงล่ะ กินข้าวแล้วจั่งมาเฮ็ด
นะ
อืม
อืม
แช่ไว้นี่ซะก่อน
แช่ไว้
เป็นร้อนง่าย
อันใดมันอันจั่งซี้ก็เอาไถตัวซอยออกอันดำๆมัน
จั่งใดก็ ฝากพี่น้องมาให้กำลังใจมื้อนี้ คลิปมื้อนี้คลิปฝานกอยเนาะพ่อ
งาน
ฝานกอยครับ
เอาก้อยใส่ข้าวสาร
ไป
อืม
ที่ตาม
ไปปั้นกินข้าวซะก่อน
อันนี้รอบนี้รอบนี้บุญข้าวสากครับ
อืม
บ่แม่นข้าวประดับดินเด้ข้าวประดับดินผ่านไปแล้ว
ทานไปแล้วต้องข้าวสาร
ข้าวสากนี่วันที่ยี่สิบเก้าครับ
ไปไว้ไกลพุ่นแน่ตะ
ห้องละ ฮะ
ไปไว้เพิ่งถึงนั่งกินข้าวตอนนี้
ข้าวสากวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนเนาะสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ไปนะ อืมมือเพิ่นห่อข้าว
มื้อ มื้อ มื้อบุญ
เออมือบุญเพิ่น ก็สิเฮ็ดหลายๆแหน่จะไปฝากพี่น้องแหน่
แม่น
บ้านเพิ่นบ่มี
ฝากพี่น้องทางสกลพร้อม
อืม เพิ่นว่ามื้อบุญแจกเด้พุ่นนั่นน่ะ
ขาวงาม อ่ะ จั่งมาเบิ่งครับบัดนี้ พอล้างแล้วยายพลก็สิมาฝานครับบัดนี้ ไปนะเป็นคนล้าง อืม เส้นงามงามครับ
เส้นให้มันพอดี
อืม วิธีฝาน
จั่งค่อยบ่อันนั้น จั่งค่อย เหยียบเสมอจั่งค่อยเอาลงน้ำเสมอ เส้นมันต้องเฮ็ดให้มันเสมอกัน ใส่แนวเขตจั่งซี้
ฝนก็กำลังมาครับ ทางพู้นกำลังแหล่มา
โชคดีเด้อปล่อยมื้อใดก็ได้
อืม ได้แล้วหัวใหญ่เบิ่งตอนฝานครับวันนี้ มื้อนี้ให้พาพี่น้องพามาเบิ่งตอนขุด ขุดแล้วก็มาฝานครับ
วิธีเฮ็ดกอย
แม่น กว่าจะได้กินก็อีกหลายมื้อครับ สามสี่มื้อกว่าจะได้กิน อีกโดนเติบ อันนี้คือการหมัก ขั้นตอนการหมักครับอันนี้
ขูดใส่เกลือไว้ซะก่อน
อันนี้เป็นขั้นตอนการหมัก
พี่น้องผู้ลางคนเพิ่นก็เคยเห็น ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่เคยเห็น หา
ได้แล้ว อันนี้คือเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนครับ วันนี้ก็สิ
อย่าห้อยใส่ไปนำเรื่อยๆ
ใส่นะใส่เกลือพร้อมครับ
คั่ว
เบิ่งเส้นมันแหน่ เส้นใหญ่ดี
ใช้คนเฮ็ดเส้นใหญ่ได้งวดนี้
รอบนี้เส้นใหญ่ครับ
เพราะว่า พอเราหิงน้ำหิงหยังออกแล้วนั่นมันก็สิพอดีนะ
สิเป็นตอนพอดี
อืมก็สิตอนพอดี เป็นหนึ่งกินกับเหนียว
ครับนี่ก็คลิปมื้อนี้ก็ฝากไว้นำส่ำนี้ซะก่อน มื้อหน้าจั่งเบิ่งตอน
ไปขุดอีก
อีก อีกขั้นตอนหนึ่งแม่น อันนี้แล้วแต่ขั้นตอนนี้ของมื้อนี้
อืม
จั่งพ้อกันใหม่มื้อหน้าครับ สวัสดีครับ
แจ้งอยู่ดีมีแห้งกูผู้ผู้คนเด้อ สวัสดีจ้า <laughs> ยายคนกับพญานาคก็เฮ็ดอยู่น้ำก่อยอยู่จั่งซี้ล่ะ
ฝนมา ฝนมืดมาพอดีเลยนี่
หาขุดเปียกขุดมันแต่ละมื้อนี่
ฝนมืดมาพอดีพอดี